คุณวิกอย่าตายนะฮะ อ้า <laughs> เย้
สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวถอดใจไปแล้วนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยคุณวิกล้มอ่ะใจหายเลยอ่ะอีกห้าวิเลยห้าวินสู้ๆไปกันได้
ตัวนึง ก็แตกแล้ว
อุ้ย
ไหว
เอ้าหมดแล้วเหรอเอ้า
หมดแล้ว
ก็เลยได้ไงถึงบอกให้มันรับไง
เอ้าอ๋อไม่ได้ดูเลยอ่ะเหมือนเจอคนนิดเดียวอ่ะ
เอาขวาก็ได้นะวนขวาก่อน
มันมาแล้ว
ซ้ายตัวเดียวเองขวาตัว สวย มันนอนอยู่นอนอยู่ สวยเหลือซ้ายตัวเดียว ซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้วฮีโร่ซ้ายซ้าย
อ๋อยิงไม่โดนเลยจ้ะแม่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสามหนึ่งนะ เอามันได้ได้ รอวงก็ได้รอวงก็ได้มันต้องเดินมายิงโล่งๆเออ้
เย คุณวิกเหมือนจะถอดใจลงตายปุ๊บถอดใจเลย <laughs> อันนี้เท่าไหร่แล้ววะสามปะเหลือสาม
สามแล้วสามแล้ว
เย้
เนี่ยมันจะบอกอยู่เนี่ยเห็นปะคอนคอนอะไรนะคอนเกิดคอนเกตีวินสาม
อ๋อนี่ไงอ๋อโอเคฮะ
ใช่ยิงตีนได้นะ ใจเย็นได้ใจเย็นได้ไม่ต้องยัดนะไม่ต้องยัดนะ
โอเคฮะโอเคฮะ
วงเรามาวงมาเรานะ
ล้มหนึ่งเว้ย
ถ้ายัดเราเสียเลยอะ น้องที่หนึ่ง ในจังหวะเนี้ยถ้าจะยัดยัดได้
พอแตกสองตัว
แต่ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้วมามามาอย่ามา
เย้ จบ อันนี
เนี่ยพ้อ
สี่แล้ว
กี่ตา
สี่ปะ
สี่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 
สี่
นายบอดบอดเป็นสีเงินไหมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่เอ้ยสีทองปะ สีทองสีเงิน
เหมือนเงินมั้งทองห้า
อ่าสี่วินอุ้ยตาย
เออบอดอ่ะเอ้ยน็อกน็อก ก็แตกก็แตกเข้าเลยเข้าเลยน็อกจะน็อกแล้วตอนนี้ ตัวท้ายแล้วเข้าเลยอยู่ตรงนี้ตรงมักสาม
นะฮะ
น่าชุบเพื่อนนะ
ตามตามตาม
นี่ซ้าย
เย้ มาแล้ว
เราจะกลับมาได้วะตอนนี้
เท่าไหร่แล้วเนี่ยอีกตาเดียวปะฮะ
อาจารย์เดียวกันนะ
นะโมนะโม นะโม
ถ้าแตกก็แยกย้ายได้
ตาฟ้า
เข้าเลย อันตราย
เอออย่างน้อยก็สีทองละ
เราพยายามเล่นด้วยกันนะเดินแบบเต็มเต็มตี้อ่ะมันมันได้ กัดได้ อันนี้ต้องแมมสุด
ไม่ได้ยินเลยอ่ะเอ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
มันโผล่แค่หัว
เฮ้ยสามตัว เดี๋ยวสวยละ เป็นศพ
ๆอย่านะ กรอบผมหมดเลยอ่ะกรอบหมดเลยกรอบหมดเลย ซ้ายมาซ้ายมาระวัง ถอยได้ไม่มีก่อเลยเออสไนอีก
สโมกให้
เฮ้ย
อืม ได้ได้ มีก่อไหมขอไปขอก่อนหน่อย ไม่มีเลย
หมดแล้ว
หายละ
ที่ไปแล้ว
ดึง ทิ้ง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 
เดี๋ยวนะ
ขอขออีกหน่อยได้ไหมหมดแล้ว
มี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปเอากำลังไป วิ่งข้ามเลยก็ได้นะ เอ้าเกมหลุด
เอาคุณวิกหลุด
ทำไมมันหลุดอ่ะ
เอาหลุด ฮะ เอาเจ้าหลุด เอา ฮะ
เออ
เฮีย เอาแล้ว
เออ
ฮะ แล้วหลุดหมดปะ
Connect server time try restart your game จบแล้ว ใช้สามดีๆใช่ไหม
ใช่ฮะ เหมือนกันเหรอ
เกิดการ
โอ้ยอีสามตัวตัวนั่นเป็นอย่างอีกแล้ว
แสดงว่าสองคนใช้ทูเจอเลย
ใช่จะทู
โอ
ว่าแล้ว
้ย อีกวินเดียวอ่ะ อยากคิด เป็นบ้าเป็นบออะไร แต่ลบเกมไม่ลบเกมก็เปลี่ยนเน็ต ไว้เจอใหม่ภาคสาม